อยู่บนแท่นนะครับ พี่แม็กเปิดโรยสวยลูกนี้เจ้าปามไม่เหลือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูซุปเปอร์แม็กโรยสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับ อือหือเจ้าปามเปิดดีนะครับซุปเปอร์แม็กโรยสวยลูกนี้ โอ้โหไม่เหลือเหมือนกันนะครับ พี่นกบุรีรัมย์ตัดมาทางซุปเปอร์แม็กยังไงลูกนี้ยกไกลไปหน่อยแต่ก็ยัง ได้นะครับเจ้าปามเตะร้อยนะครับ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าไม่เห็นแจ้งเตือนเลยนะครับ <coughs> ยังไงลูกนี้เจ้าปามไม่ เหลือครับ วันนี้ ยังไงครูก้องลูกนี้ลากเล่นเองโอ้โหเองโอ้โห โดนเกี่ยวซุปเปอร์แม็กเนี่ยครับ ไกลไปหน่อยเจ้าปามโอ้โหโดนเกี่ยวอีก พี่นกยังไงนี่ เรียบร้อยนะครับโอ้โหเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาจะเสิร์ฟยังไงลูกนี้ปั่นยอดมาเอาเจ้าปามเปิดได้นะครับ เรียบร้อยนะครับแบบนี้ ไม่เหลือนะครับ พี่นกจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหปั่นยอดมาอีกแล้วอ้าวเจ้าปามต้องเล่นเองแหละ โอ้ โอ้โหลูกนี้เตะออกนะครับเป็นแต้มเออ
เปลี่ยนทรง
เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหหนึ่งยังไงซุปเปอร์แม็กโหลยเข้าไปสวยลูกนี้ อืม ไม่เหลือนะครับเจ้าปาล์มนะครับ ลูกนี้อือหือปั่นจอดมาซุปเปอร์แม็กหนึ่ง โอ้โหยกสวยด้วยเรียบ ร้อยนะครับ พี่นกเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดมาทางเจ้าปาล์มเปิดสวยยก สวยเรียบร้อยนะครับ บุรีรัมย์นะครับอือหือปั่นยอดมาเอ้าซุปเปอร์แม็กหลุด เอ้าแต้มหรือเปล่าลูกนี้ทำโทษเลยลูกนี้เจ้ากล้องเรียบกล้องเรียบ ร้อยเอ้า โดนเกี่ยวเฉยนะครับโอ้โห ไม่เป็นแต้มนะครับลูกนี้ กันมานานซะเหลือเกินโอ้โหตัดซ้ายมาซุปเปอร์แม็กเปิดได้ยกสวยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ อยู่เลยโอ้โหเจ้ากล้อง ยังไงซุปเปอร์แม็กยกสวย โอ้ เจ้าปาล์มเรียบร้อยนะครับ อือหือเสิร์ฟมาซุปเปอร์แม็กเปิดได้โหลยสวยลูกนี้ ไม่เหลือนะครับถ้าโรยแบบนี้นะครับซุปเปอร์แม็ก โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าซ้ายนะครับ โอ้โห เกมเสิร์ฟซุปเปอร์แม็กโอ้โหตัดไปพี่นกเอาจากกล้องลากเล่นเองลูกนี้ลากเล่นเองลูกนี้ เอาโดนเกี่ยวนะครับซุปเปอร์แม็ก ยังไงลูกนี้เจ้าปาล์มเอาโดนเกี่ยวอีกยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ไงลูกนี้โอ้โหตัดมาหนึ่งซุปเปอร์แม็กยกสวยเรียบร้อยนะครับเจ้าปาล์มอือหือยังไงหนึ่ง เรียบร้อยหรือเปล่าเจ้าปาล์มไม่เหลือนะครับไม่พลาดเลยนะครับเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดมาทางเจ้าปาล์มนะครับซุปเปอร์แม็กโรยสวยลูกนี้โอ้โหไม่เหลือนะครับ อือหือตัดมาเอาหนึ่ง ซุปเปอร์แม็กโรยสวยเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ โห กะจะเกี่ยวนะครับแต่ไม่ขึ้นนะครับ ยังไงโอ้โหตัดมาทางเจ้าปาล์มเปิดดียกสวยเรียบร้อย ไม่เหลือนะครับ บุรีรัมย์ตัดซ้ายมาซุปเปอร์แม็กเปิดหัวได้ยกสวยลูกนี้ไม่เหลือ นะครับ ลูกนี้โอ้โหตัดมาทางเจ้าปาล์มนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ พี่นกโอ้โหตัดยอดมาซุปเปอร์แม็กโหลยสวยลูกนี้ ไม่พลาดนะครับ โอ้โหพี่แม็กยังแก้ไขได้ดีนะครับซุปเปอร์แม็กนะครับ อือหือเจ้าปาล์มเปิดได้นะครับซุปเปอร์แม็กยกสวย เรียบร้อยนะครับ กล้องโอ้โหตัดมาทางเจ้าปาล์มนะครับซุปเปอร์แม็กยกต้องแก้ไขเอ้าโดนเกี่ยวนะครับ เป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้เจ้ากล้องโอ้โห เพราะว่าผมอยู่บนแท่นนะครับ อือพี่แม็กเปิดโรยสวยลูกนี้เจ้าปาล์มไม่เหลือนะครับอีกครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูซุปเปอร์แม็กโรยสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับ พี่นกบุรีรัมย์ตัดมาทางซุปเปอร์แม็กยังไงลูกนี้ยกไกลไปหน่อยแต่ก็ยังได้นะครับเจ้าปาล์มเตะลอยนะครับ ที่ผ่านมานะครับอือวัดไปยังไงลูกนี้ อือซุปเปอร์แม็กปิดเกมหรือเปล่า เกมนะครับโอ้โหเป็น ฝั่งของ ซูเปอร์แม็กกับเจ้าปาล์มนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์นะครับสิบสามต่อห้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ นะครับสำหรับคืนนี้นะครับขอให้ทุกคนฝันดีนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับส่งท้ายปีใหม่นะครับ